สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครฮานาเอะนะครับ เป็น special นะ ตัว heal นะครับ ก็ระดับ หนึ่งดาวนะครับ จำไม่ผิด ขออภัยนะครับ เป็นสองดาวครับผม ผมจำผิดเลย นะครับ เป็นตัวที่เริ่มต้นมาสองดาวนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ ถนัดนะครับ จะมีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แหละ ถนัดประมาณหนึ่งคือ ในอาคาร เอ้ยในตัวเมืองแล้วก็ในอาคารนะครับ แต่แพ้ทางอย่างมากพื้นที่ กลางแจ้งนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ skill นะครับ skill EX นะครับ จะฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับ ให้ H ฟื้นฟู เอช พี ให้หนึ่งเป้าหมายเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที มันจะค่อยๆเด้งขึ้น มันจะไม่ได้แบบปึ้งเดียวแรงๆนะครับ จะค่อยๆเด้งเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที โดยที่ที่ skill level สี่นะครับ จะเพิ่ม แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษานะครับ skill พื้นฐานนะครับ เพิ่มค่าพลังป้องกันให้กับฝ่ายเราที่มี เอช พี ต่ำหนึ่งเป้าหมายทุกๆ ยี่สิบห้า วินาที ระยะเวลา skill ยี่สิบ วินาทีนะครับ อันนี้ก็เลเวลสี่ เพิ่มป้องกัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ skill ติดตัวเพิ่มค่ารักษานะครับ ก็จะทำให้ heal แรงขึ้น ต่อมาก็ skill รองนะครับ เพิ่มความเสียหาย cri ให้ฝ่ายเรานะครับ ที่เลเวลหกจะเป็น สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ skill นี้จะโดดเด่น สำหรับตัวละครนี้นะครับ เพิ่มความเสียหาย cri ให้กับปาร์ตี้เราได้ จะทำให้เรา damage output เนี่ยออกมาสูงขึ้นนะครับ ตัวละครนี้ข้อเสียคือ heal ค่อนข้างจะ ช้านะครับ เหมาะไปใช้กับ ใน ด่านที่เราคิดว่าเราจะ heal แค่ทีละตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ สามารถเอาตัวนี้ไปได้ เพราะว่า ทำ damage ได้ด้วย เนื่องจาก buff ให้ทีมนะครับ จะต่างกับเซรีนะนะครับ เซรีนะจะ มี skill พื้นฐานช่วย heal อีกทีหนึ่งทำให้ heal ได้สูงกว่านะครับ แต่ก็เซรีนะจะไม่มี buff โจมตีให้กับปาร์ตี้แบบนี้ครับ ตัวละครนี้ก็เลยก็จะโดดเด่นไปอีกทางหนึ่งนะครับ ผมก็เอาไปใช้ลงใน raid boss Kaiten Extreme ด้วยนะครับ เพื่อเร่ง damage แล้วก็ใน phase แรกเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่า damage มันไปลงที่แทงแน่นอนนะผมก็เอาตัวนี้ไปเพราะ heal แค่ตัวเดียวก็ก็เพียงพอนะครับ แล้วก็ buff โจมตีให้ทีมได้ด้วย มันก็จะทำ damage ให้สูงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ raid boss นะครับ ซึ่งใครที่ดูคลิป raid boss มาแล้ว หรือคลิปรีวิว เนรุ Bunny Girl นะครับ เป็น footage เดียวกันสามารถข้ามส่วนนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับผม Footage นี้นะครับผมจะใช้ร่วมกับการรีวิวตัวละครเนรุบันนี่เกิร์ลแล้วก็ฮานาเอะ ไปด้วยเลยใครที่ ดูไปแล้วนะครับข้ามไปได้เลย แล้วส่วนนี้ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ลุยเลยแล้วกัน จากเดิมที่เคยลงจะเป็นกลางแจ้งซึ่งอันนั้นผมใช้ซื้อบากิเนาะ อันนี้บันนี่เกิร์ลเนรุบันนี่เกิร์ลผมพร้อมแล้วผมจะมาลองลงให้ดูเลยนะครับจะเป็นยังไง มาถึง เปิดใส่เลยละกันนะครับ แล้วก็ไป บันนี่เกิร์ลนะครับ skill EX จะเป็นอย่างนี้นะครับคือโดดไปกลางวงแล้วก็ทำ damage เป็น เอ โอ อี นะครับ ซึ่งผมจะโดดไปตรงนี้แหละ แล้วเราก็จะทำเอ่อมันจะดึงที่จริงไม่ได้ดึงหรอกเนื่องจากตัวละครเนรุอยู่สูงนะครับ มันก็เลย ทำให้ฝั่งตรงข้ามมันหันมาทางนี้นะครับ
先生の敵は
อ่ะทีนี้ต่อไปนะครับฮานาเอะนะครับจะเป็นฮิวเดี่ยวนะครับตัวฮานาเอะ EX skill แต่ผมจะฮิวให้เนรุไปก่อนนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ฮิวแบบตึ้งเดียวขึ้นมานะครับมันจะเป็นฮิวแบบ over time หรือว่าค่อยๆค่อยๆฮิวขึ้นมาเนี่ยนะ ค่อยๆเด้งเลือดนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ผมไม่ค่อยกล้าเปิด skill ทีนะเพราะว่ากลัวโดนมันจะมีไอตัวแดงเนี่ยมัน provoke ได้ก็คือทำให้เราติดสถานะ สถานะดึงดึงไปตีมันอะแล้วเราจะติดใบด้วยนะครับอันนี้ต้องระวัง เยอะๆเลยนะครับ
先生の敵は許さない。
เอ๊ะเนี่ยเนี่ยเราติดใบแล้วเพราะว่าเราติดสถานะมัน เราจะโจมตีไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็
トレーニングとは
อุ่นใจได้เพราะมันใช้ไปแล้วนะครับ
容赦はしない。
ไม่รู้ โดดอีกทีหนึ่ง อุ้ยโดนดึงไประหว่างนั้นนะครับเฮ้ยเนรู้จะตายวะ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตาย
支援射撃開始。
กี่นาที ทีหนึ่ง
それなりに
มันดึงอีกแล้วนะครับ
大変なことになるかも。
เราก็ รอมันหมด เอ้ยติดสิวะโอเค
トレーニングとはいえ
เนรู้จะตายแล้วเฮ้ย
容赦はしない。
ขอโดดทีนึง <coughs> โดดแล้วมีบาเรียขึ้นมานะครับ <coughs> หรือบอกว่ามันจะมีหลอดบาเรียขึ้น <coughs> นั่นแหละนั่นแหละอามัน
支援射撃
โอเค
開始。
เหลือประมาณสามสิบวิในการตีบอสตัวที่สองนะครับ เออ ผมว่าก็โอเคแล้วล่ะ
それなりに大変な。
ことになるかな。トレーニングとはいえ、
ไม่รู้อย่าเพิ่งตายโดดเข้าไป
容赦はしない。
เราก็จะทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับในช่วงนี้
支援射撃開始。
<coughs> สิบกว่าวิไม่น่าทันเลย
先生の
ไปยิงทันอยู่
は
โอ้
許さない。
ได้ไปหลายหลอดแล้วนะเนี่ย
痛いよ、痛いよ、飛んでいけ。
ก็แนะนำว่าอย่าเร่งความเร็วเยอะเกินไปแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะ เราจะใช้ skill ใช้นู่นที่นี่ไม่ทันนะครับ โอเคก็ สำหรับ footage นี้จบไปนะครับเดี๋ยวทีมสอง ก็จะไปอยู่ในคลิปรวม
お待ちしておりました、
จะมัดรวมเป็นคลิปลุย
先生。
raid boss อันหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิด ยังไงใครที่ดูเป็นคลิปรีวิวก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับใครที่ดูเป็นคลิป raid boss ก็เดี๋ยวเจอเจอกันที่ทีมสองครับผม สวัสดีทุกคนครับ